ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing บทนำ อาวุธประจำเรือของรัสเซียในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในสนามรบสมัยใหม่ความสามารถในการโจมตีจากระยะไกลด้วยความแม่นยำและอานุภาพรุนแรง คือสิ่งที่กำหนดความได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ และหนึ่งในอาวุธที่โดดเด่นที่สุดในด้านนี้ก็คือ ขีปนาวุธร่อน Kalibr Kalibr ของรัสเซียหรือที่นาโตเรียกว่า เอส เอส เอ็น ยี่สิบเจ็ด Sizzler ซึ่งพัฒนาโดยสำนักออกแบบโนเวเตอร์ และกลายเป็นระบบขีปนาวุธแบบพหุภารกิจที่สามารถโจมตีเป้าหมายทั้งทางบกและทางทะเลด้วยความแม่นยำร้ายแรง บทความนี้จะเจาะลึกถึงขีดความสามารถทางเทคนิค ประวัติการใช้งานในสนามรบ และบทบาทสำคัญของ Kalibr ในสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซีย ซึ่ง Kalibr ได้กลายเป็นอาวุธหลักของยุทธศาสตร์การโจมตีระยะไกลของรัสเซีย ขีดขีดขีดหนึ่ง ประวัติการพัฒนาขีปนาวุธ Kalibr ต้นกำเนิดและวิวัฒนาการ ขีปนาวุธ Kalibr มีจุดเริ่มต้นจากยุคสงครามเย็น โดยกองทัพเรือโซเวียตต้องการพัฒนาอาวุธที่เทียบเท่ากับขีปนาวุธโตมาฮอคของสหรัฐอเมริกา โดยเริ่มพัฒนาขึ้นในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เพื่อติดตั้งกับเรือดำน้ำเป็นหลัก ภายหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต โครงการถูกหยุดชั่วคราวและฟื้นฟูอีกครั้งในปลายยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ภายใต้การควบคุมของกระทรวงกลาโหมรัสเซีย วัตถุประสงค์ในการออกแบบ Kalibr ถูกออกแบบให้เป็นแพลตฟอร์มอาวุธแบบโมดูลาร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับภารกิจหลากหลายประเภท เช่น โจมตีเรือรบ รุ่น สาม เอ็ม ห้าสิบสี่ โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน รุ่น สาม เอ็ม สิบสี่ ต่อต้านเรือดำน้ำ ตระกูล เก้าสิบเอ็ด อาร์ จุดเด่นอีกประการหนึ่งของ Kalibr คือการยิงจากระบบ Vertical Launching System วี แอล เอส ทำให้สามารถติดตั้งกับเรือรบหลากหลายประเภท รวมถึงแนวคิดการซ่อนในตู้คอนเทนเนอร์เชิงพาณิชย์ แม้ยังเป็นที่ถกเถียงในแง่การใช้งานจริง ขีดขีดขีด สอง รุ่นต่างๆของขีปนาวุธ Kalibr สองจุดหนึ่ง รุ่น สาม เอ็ม สิบสี่ ที และ สาม เอ็ม สิบสี่ เค สำหรับโจมตีภาคพื้นดิน รุ่นที่ใช้บ่อยที่สุดในสงครามยูเครน ระยะยิง ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อย กิโลเมตร หัวรบ วัตถุระเบิดแรงสูงหรือระเบิดลูกปราย ระบบนำทาง ระบบนำทางเฉื่อย ไอ เอ็น เอส ดาวเทียม จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ระบบจับภาพภูมิประเทศ สองจุดสอง รุ่น สาม เอ็ม ห้าสี่ ที และ สาม เอ็ม ห้าสี่ เค สำหรับโจมตีเรือรบ ระยะยิง ประมาณ หกร้อยหกสิบ กิโลเมตร ความเร็ว บินด้วยความเร็วต่ำในช่วงแรก และเร่งความเร็วเหนือเสียงในช่วงสุดท้าย ออกแบบ ปีกพับได้ตัวจรวดกระทัดรัดเหมาะกับการยิงจาก วี แอล เอส สองจุดสาม รุ่น เก้าสิบเอ็ด อาร์ หนึ่ง และ เก้าสิบเอ็ด อาร์ ที สอง ต่อต้านเรือดำน้ำ ขีปนาวุธจรวดนำพาตอร์ปิโดน้ำหนักเบา ใช้กับระบบต่อต้านเรือดำน้ำของกองทัพเรือ แพลตฟอร์มยิง เรือผิวน้ำ ฟริเกตชั้นแอดมิรัลกริกโรวิช คอร์เวตไบอันเอ็ม ฟริเกตชั้นกอชคอฟ เรือดำน้ำ ชั้นกิโลปรับปรุงใหม่ ชั้นยาเซล ส่งออก มีการส่งออกให้แก่อินเดีย เวียดนาม และอาจจะมีอิหร่าน ขีดขีดขีด สาม ขีดความสามารถทางเทคนิค สามจุดหนึ่ง ความล่องหน Kalibr ถูกออกแบบให้บินต่ำแบบติดพื้น Terrain Hugging Flight ทำให้ตรวจจับด้วยเรดาร์ได้ยากและยังสามารถบรรทุกหัวรบหลากหลายชนิด เพื่อโจมตีได้ทั้งแบบแม่นยำจุดเดียว หรือสร้างความเสียหายแบบกว้าง สามจุดสอง ระบบนำทาง ประกอบด้วย ระบบนำทางเฉื่อย ไอ เอ็น เอส จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส ระบบจับภาพภูมิประเทศ ดี เอส เอ็ม เอ ซี สามจุดสาม หัวรบและอานุภาพ น้ำหนักหัวรบ เครื่องหมายตัวหนอน สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลกรัม ประเภทหัวรบ ระเบิดแรงสูง ฮี ระเบิดเจาะเกราะ ระเบิดลูกปรายหรือเทอร์โมบาริก ขีดขีดขีด สี่ การใช้ในสงครามซีเรียและยูเครน สี่จุดหนึ่ง ซีเรีย สนามรบทดสอบ ตุลาคม สองพันสิบห้า Kalibr ถูกใช้จริงครั้งแรกโดยเรือรบรัสเซียในทะเลแคสเปียนยิง ยี่สิบหก ลูกโจมตีเป้าหมายในซีเรียห่างออกไปกว่า หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร การโจมตีดังกล่าวแสดงให้เห็นถึง ขีดความสามารถในการยิงไกลและทำให้ชาติตะวันตกต้องจับตามองรัสเซียอย่างจริงจัง ขีดขีดขีด สี่จุดสอง ยูเครน Kalibr ในสงครามจริง ตั้งแต่การรุกรานยูเครนเต็มรูปแบบของรัสเซียในกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง Kalibr กลายเป็นหัวใจของยุทธศาสตร์การโจมตีระยะไกลของรัสเซีย เป้าหมายหลักที่ถูกโจมตี ศูนย์บัญชาการทางทหาร คลังแสงและศูนย์โลจิสติกส์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ โครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน สนามบินทหารและค่ายทหาร การโจมตีสำคัญ มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ยิง Kalibr จำนวนมากจากทะเลดำถล่มเมืองลวีฟและภาคตะวันตกของยูเครน ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง โจมตีโครงข่ายไฟฟ้าและโรงไฟฟ้าทั่วประเทศยูเครน ทำให้เกิดไฟดับเป็นวงกว้าง สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ พอสมการยิง Kalibr กับโดรนใช้ ขีปนาวุธ เค เอช หนึ่งร้อยหนึ่ง และอิสกันเดอร์เพื่อทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ขีดขีดขีด ห้า ผลกระทบทางยุทธศาสตร์ในสงครามยูเครน ห้าจุดหนึ่ง สงครามจิตวิทยา การโจมตี Kalibr มักเกิดขึ้นในเวลากลางคืน สร้างความตื่นตระหนกอย่างสูงต่อประชาชน เสียงไซเรนเต็มไปด้วยความกลัวทำให้เกิดผลทางจิตวิทยาอย่างลึกซึ้ง ห้าจุดสอง การทำลายโครงสร้างพื้นฐาน รัสเซียใช้ Kalibr เพื่อโจมตีโรงไฟฟ้า สถานีแปลงไฟ และระบบควบคุมพลังงานส่งผลให้ประชาชนไม่มีไฟฟ้าใช้ในฤดูหนาวที่อุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศา ห้าจุดสาม การควบคุมพื้นที่ทางทะเล เอ สอง แอท การยิง Kalibr จากเรือในทะเลดำทำให้พื้นที่ตอนใต้ของยูเครนกลายเป็นเขตปฏิเสธการเข้าถึงสำหรับศัตรูและพันธมิตรของ เอ็น เอ ที โอ ขีดขีดขีด หก การตอบโต้ของยูเครน ยูเครนสามารถสกัด Kalibr ได้บางส่วนโดยใช้ ระบบ เอส สามร้อย บุก ระบบตะวันตกเช่น NASAMS IRIS-T Patriot ระบบรบกวนสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ แต่ด้วยการบินต่ำและการโจมตีแบบกระจาย Kalibr จึงยังคงหลุดรอดการสกัดได้อยู่บ่อยครั้ง ขีดขีดขีด เจ็ด การเปรียบเทียบกับโตมาฮอคของสหรัฐ คุณสมบัติ Kalibr สาม เอ็ม สิบสี่ โตมาฮอค บล็อก ไอ วี ระยะยิง หนึ่งพันห้าร้อยถึงสองพันห้าร้อย กิโลเมตร เครื่องหมายตัวหนอน หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร หัวรบเครื่องหมายตัวหนอน สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม เครื่องหมายตัวหนอน สี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ความเร็วใต้เสียง บางรุ่นปลายเสียงเหนือเสียง ใต้เสียง ระบบนำทาง ไอ เอ็น เอส บวก จี แอล โอ เอ็น เอ เอส เอส บวก ดี เอส เอ็ม เอ ซี ไอ เอ็น เอส บวก จี พี เอส บวก ดี เอส เอ็ม เอ ซี แพลตฟอร์มยิงเรือ เรือดำน้ำเรือพิฆาต เรือดำน้ำ ใช้งานครั้งแรกซีเรีย สองพันสิบห้า อิรัก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ขีดขีดขีด แปด รุ่นใหม่ในอนาคต รัสเซียกำลังพัฒนา Kalibr M รุ่นระยะไกล ระยะยิง สูงสุด สี่พันห้าร้อย กิโลเมตร หัวรบ หนักขึ้นอาจรองรับหัวรบนิวเคลียร์ ระบบป้องกันการรบกวนและล่องหนดีกว่าเดิม หากติดตั้งบนเรือดำน้ำชั้นยาเซิลจะทำให้รัสเซียสามารถยิงข้ามทวีปไปถึงยุโรป ตะวันออกกลางและเอเชีย ขีดขีดขีด เก้า ประเด็นจริยธรรมและกฎหมาย องค์กรสิทธิมนุษยชนหลายแห่งตั้งข้อสงสัยเกี่ยวกับ การโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่มีผลต่อพลเรือน ความเสียหายต่อชีวิตประชาชน ความไม่สมส่วนในการตอบโต้ แม้ Kalibr จะเป็นอาวุธแม่นยำ แต่การใช้ในเมืองหนาแน่นยังคงเป็นเรื่องถกเถียง ขีดขีดขีด สิบ สรุป Kalibr และนิยามใหม่ของสงครามรัสเซีย Kalibr ได้กลายเป็นหัวใจของยุทธศาสตร์สงครามสมัยใหม่ของรัสเซีย จากการทดลองในซีเรียสู่การใช้งานเต็มรูปแบบในยูเครน มันได้แสดงถึงศักยภาพการโจมตีระยะไกล การควบคุมทางทะเล และการยกระดับสงครามทางจิตวิทยา ในขณะที่ยูเครนและพันธมิตรเร่งเสริมการป้องกัน Kalibr ยังคงทำหน้าที่ของมันอย่างต่อเนื่อง และได้จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์การทหารศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ในฐานะอาวุธที่สร้างความเสียหายทั้งในเชิง ยุทธศาสตร์และสัญลักษณ์แห่งอำนาจ อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง